ผู้เข้าอบรมหลักสูตรปรม ยี่สิบสี่ ทุกท่าน ผมปรม สิบสาม ก็ดีใจนะครับที่จะได้มาเล่าสู่กันฟังประสบการณ์ในเรื่องนี้ พยายามไปหาสูทที่เคยใส่ก็ ไม่ได้ซักก็เลย <laughs> ก็เลยได้แต่เนคไทพระปกเกล้า ก็มีเลือดพระปกเกล้าอยู่ในตัว เต็มนำองค์ความรู้จากการเรียนหลักสูตรนี้ไปใช้ในการบริหาร ราชการตลอดเวลาตั้งแต่ ต้องขอบคุณย้อนไปถึงอาจารย์บวรศักดิ์อุวรโณท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ครับในเรื่องนี้ก็ขอเรียนว่าเป็น วิกฤตหนึ่งของประเทศที่อยู่ทางสื่อที่ ธรรมชาติ ในระบบนิเวศนั้นที่ณวันนั้นเอง มีกลไกทางกฎระเบียบที่ไม่สามารถ ควบคุมดูแลเขาได้ แต่เราก็มีระบบที่ทางวิชาการล้ำหน้ากฎ วิชาการล้ำหน้ากฎ คือกฎหมายสมัยนั้นปีใช้พระราชบัญญัติการประมง สองสี่เก้าศูนย์ ซึ่งเขียนแต่ว่าผู้ใดจะนำสัตว์น้ำต่างต่างประเทศเข้ามาต้องขออนุญาต แต่ไม่ได้บอกว่าหลักเกณฑ์เงื่อนไขกำหนดการที่จะกำหนดให้เข้ายังไงเนี่ย ไม่มี และเจตนาสมัยนั้นเองกฎหมายก็มีเฉพาะ เรื่องว่าถ้าจะเข้ามาให้ดูเรื่องโรค เรื่องโรคเพื่อไม่ให้นำโรคต่างประเทศเข้ามา ให้ดูเรื่องสุขอนามัย เรื่องสารตกค้าง แต่ไม่ให้ดูเรื่องระบบนิเวศ นะครับ อันนี้คือเป็นหลัก ก็เลยสัตว์น้ำตัวนี้ก็เข้ามาโดยบริษัทหนึ่ง บริษัทหนึ่งได้ขออนุญาต แต่ความก้าวหน้าทางวิชาการ สมัยนั้นกรมประมงก็ได้ไปตั้ง คณะกรรมการชุดหนึ่ง คือคณะกรรมการความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อจะพิจารณาว่าถ้าจะนำสัตว์น้ำตัวนี้เข้ามาเนี่ยควรจะ มี หลักเกณฑ์ป้องกันอะไรอย่างไร นะครับ สุดท้ายก็สัตว์น้ำตัวนี้เข้ามาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปลายปี และก็มาพบการระบาดเมื่อปี หกสิบ นะครับ อันนั้นก็คือที่มา ทีนี้ถามว่าแล้วปลาตัวนี้เข้ามาแล้วมันจะ ยังไง ปลานิลก็เป็นสัตว์ต่างถิ่นที่เราผลิตอยู่ สองแสนห้าหมื่น ตัน ซึ่งเป็นอาชีพของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ ปัจจุบัน ปลาหมอเทศ นะครับ ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน ฉะนั้นปลาสามปลานี้ก็อยู่ใน ครอบครัวเดียวกัน เพียงแต่ว่า ปลาหมอสีคางดำเนี่ยทำมันต่างกันตรงไหน ต่างกันที่คางนะ เขาเลยเรียกว่าหมอสีคางดำนะครับ ซึ่ง เมื่อเข้ามาอยู่แล้วมันจะกระทบยังไง ก็จะกระทบก็คือหนึ่งเนี่ยมัน สามารถ สมบูรณ์เพศขยายพันธุ์ได้เร็วอายุแค่สามเดือนถึงสามเดือนครึ่งเขาก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แล้วสองถ้าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วออกลูกได้เร็วทุกยี่สิบสองวันเนี่ยเขาออกลูกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งก็ออกไข่ ค่าเฉลี่ยก็สองร้อยฟอง นะครับและตัวผู้อมไข่ ตัวผู้เป็นตัวอมไข่ถ้าปลานิลนี่ตัวเมียอมไข่นี่ตัวผู้อมไข่กินอาหารได้ทุกรูปแบบแต่จริงๆเขาเป็นปลากินพืชไม่ได้เป็นปลา กินสัตว์ถ้าปลากินสัตว์ก็คือกินสัตว์อื่นเป็นหลักกรมประมงเคยเอาท้องเข้ามาผ่าก็พบว่าในท้องของเขาเนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพืชอีก หกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสัตว์แต่ว่าที่สำคัญคือเขาทนทานต่อสภาพแวดล้อมสามารถอาศัยได้ทั้ง จืดเค็มกร่อยนะครับแล้วก็ เพิ่มเร็วอย่างที่ว่าฉะนั้นเมื่อเขามาอยู่ในธรรมชาติเขาครองพื้นที่นั้นได้เขาก็ได้เปรียบกว่าสัตว์น้ำอื่นเขาทนได้ที่ออกซิเจนต่ำฉะนั้นคุณสมบัติเด่นของเขาเขาก็เลยนำมาเพื่อจะปรับปรุงพันธุ์ปลานิลนี่แหละ นะครับแต่พอมาแล้วเนี่ย เขา ผสมพันธุ์เร็วเกิดเร็วเขาก็ครองถิ่นนั้นในแหล่งน้ำใดที่เขาเข้าไปอยู่แหล่งน้ำอื่นจะค่อยๆแต่ปลาอื่นจะค่อยลดลงเพราะเขาครองพื้นที่ถ้าพอครองพื้นที่เขาก็กินอาหาร ในพื้นที่นั้นเราจะเห็นว่าเขาลอยหัวเต็มไปหมดนั่นคือ สิ่งที่จะกระทบแต่ในตัวเขาเองก็กินเหมือนปลานิลทุกอย่างเป็นอาหารกินอร่อยทำประโยชน์อื่นได้ทุกอย่างทำเป็นปลาเค็มทำเป็นปลาส้มทำอะไรได้ทุกอย่างแต่ที่กระทบต่อระบบนิเวศก็จะทำให้สัตว์น้ำประจำถิ่นถูกแย่งอาหารทำให้น้อยลงหลุดรอดไปในบ่อในบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลา ถ้าเขาเป็นตัวใหญ่อยู่แล้วทำลายเขาไม่หมด เขาออกลูกเร็วเขาจะครองพื้นที่และแย่งอาหารฉะนั้นต้นทุนเกษตรกร สมมุติเลี้ยงกุ้งอย่างเนี้ยจากต้นทุน ส่วนหนึ่งควรจะได้กุ้งในร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ปลาตัวนี้แทนในสัดส่วนที่เขาเข้าไปแย่งอาหารก็จะทำให้มีผลกระทบอันนี้คือสิ่งที่มีผลกระทบต่อทั้งเกษตรกรนะครับถ้าลงไปในพื้นที่แหล่งน้ำใดก็ไปแย่งพื้นที่ก็ทำให้กุ้งหอยปูปลาแทนที่จะจะเดินเติบโตตามความเหมาะสมก็โดนเขาแย่งอาหารก็ทำให้ปลาตัวอื่น drop ลงสัตว์น้ำตัวอื่น drop ลงชาวประมงก็ได้น้อยลงครับอันนี้คือ ที่มานี่การแพร่กระจายเมื่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมที่ได้ยินทางสื่อก็พบไปถึง สิบเก้า จังหวัดนะครับภาคตะวันออกก็ไปถึงจังหวัดจันทร์ ยังไม่ถึงตราดนะครับภาคใต้ ครับส่วนภาคใต้ก็ไปถึงจังหวัดสงขลา นะครับยังไม่ถึงปัตตานี ส่วนทางฝั่งอันดามันก็ยังไปไม่ถึงคุณภาพความลึกของน้ำนะครับอาจจะยังไม่เหมาะสมนะครับ ครับงั้นข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ ตอนนั้นเรียนไปแล้วก็มีกฎหมายมาตรา ห้าสิบสี่นี่แหละห้ามห้ามแล้วก็ห้ามนำเข้า นะครับ กฎหมายปีห้าแปดตัวพระราชกำหนดการประมงปัจจุบันนี้ก็ คุ้มครองเรื่องระบบนิเวศนะครับก็เลยแก้กฎหมายมาสมัยนั้นยังไม่มีเรื่องปลาหมอคางดำตัวนี้โด่งดัง ก็ในภาพรวมก็ยังแก้เป็นกฎหมายทั่วๆไปว่า เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองพันธุ์สัตว์น้ำหายากป้องกันอันตรายมีเกิดทั้งสัตว์น้ำและระบบนิเวศนะครับแต่ยังไม่มีเงื่อนไขอีกจน จนปัจจุบันนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเราได้ผลักดันกฎหมายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าผลักดันยังไงใช้กลยุทธ์ยังไงที่จะ นำกฎเพราะใน ระบบเราทราบดีตามหลักกฎหมายมหาชนที่เราเรียนว่ารัฐทำอะไรไม่ได้ถ้ากฎหมายไม่ให้ ประชาชนทำอะไรก็ได้ถ้ากฎหมายไม่ห้ามอันนี้เป็นเรื่องหลัก ในการปฏิบัติของราชการพวกผมทำอะไรไม่ได้เลยถ้ากฎหมายไม่บอกว่า ให้รัฐออกกฎกระทรวงให้รัฐออกห้ามให้รัฐออกเงื่อนไขให้รัฐออกโน่นออกนี้ คิดจะทำคิดจะทำแต่ทำไม่ได้เพราะ เพราะว่ากฎหมายไม่ให้อำนาจ แต่ประชาชน เขาจะนำเข้าเขาจะเลี้ยงเขาจะเพาะ เมื่อไหร่ก็ได้ถ้าไม่ห้ามนั้นเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในกฎหมายแต่ก่อนจะออกกฎได้มันก็ต้องผ่านขั้นตอนตาม ที่ พวกเราเรียนตามหลักกฎหมายมหาชนคือการมีส่วนร่วมตามรัฐธรรมนูญ มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ก็คือรับฟังความคิดเห็นและก็ มีหลักแห่งความจำเป็นตาม พระราชบัญญัติประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลทางกฎหมายครับการดำเนินการแก้ปัญหาเรื่องนี้กรมประมงเองก็ได้ผลักดันเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติขณะนี้ก็เป็นวาระแห่งชาติแล้วเมื่อเดือนสิงหาโดยมีแผนปฏิบัติการอยู่เจ็ดเรื่อง โดยแผนนี้เริ่มปีหกเจ็ดจะหมดปีเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ได้ออกกฎหมายลำดับรองกฎหมายลำดับรองก็คือกฎหมายที่พระราชกำหนดการประมงฉบับปัจจุบันให้อำนาจมีเท่าไหร่เราออกเต็มแม็กเลยยกตัวอย่างเช่นประกาศกระทรวงเกษตรในเรื่องหลักเกณฑ์เงื่อนไขอนุญาตผ่อนผันให้ใช้เครื่องมือพิเศษไปกำจัดเขา เช่นอวนรุนเราให้ต้องทำนอกเขตชายฝั่งสามไมล์แต่ปลาตัวนี้มันหลบมาอยู่ในปากแม่น้ำเราอนุญาตให้ใช้อวนรุนภายใต้การควบคุมนะครับ ทำการประมงได้ในแม่น้ำลำคลอง นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือประกาศกระทรวงห้ามครอบครองตอนนั้นเราพบสิบเก้าจังหวัด แล้วมีสื่อพบว่าไป ที่ภูเก็ตกับที่โคราช เราก็ปรากฏตามสื่อ ว่ามีคนนำไปอันวิธีการที่จะไม่ให้คนนำไปที่มีชีวิตเราก็ออกประกาศห้ามครอบครอง ให้นำไปได้ก็คือตายแล้วตายแล้ววิธีนำก็บอกอีกนะว่าต้องแช่เย็นแช่แข็งเพราะปลาตัวผู้มันอมไข่ไว้ในปากที่ผมพูดเมื่อกี้ถ้ามันหลุดรอดไปในแหล่งน้ำ สมมุติขนรถใส่รถกระบะไป ใช้ผ้าใบรองนะครับตัวผู้อมไข่ ไปไปถึงเกิดไปหลุดร่วงในแหล่งน้ำใดแหล่งน้ำหนึ่งเขาก็ฟักเป็นตัวอีกสิบแปดวันเขาออกเป็นตัวอีกจะไประบาดทั้งประเทศท่านเราเลยห้ามมิให้ผู้ใดครอบครอง ที่มีชีวิตนะครับนอกเขตแพร่ระบาดเราก็ออกประกาศแพร่ระบาดสิบเก้าจังหวัด แล้วก็ออกเป็นเขตอำเภอเคลื่อนย้ายระหว่างอำเภอหนึ่งไปอำเภอถ้ามีชีวิตเราก็ห้ามด้วยอย่างนี้ เป็นต้นนะครับแล้วก็ประกาศรูปแบบเครื่องมือต่างๆที่จะให้ใช้ บางครั้งเช่นเหมือนอวนรุนอย่างนี้รูปแบบใช้ข้างนอกกับข้างในต่างกันเราก็กำหนดรูปแบบหรือจะให้สามารถใช้ยาเบื่อเมาใช้สารเคมีอะไรทั้งหลายเพื่อที่จะกำจัดเขาในแหล่งน้ำบางแหล่งน้ำอันนี้ ปกติให้เป็นอำนาจอธิบดีแต่เรามองว่าการที่จะกำจัดโดยดำเนินการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็วใช้อำนาจอธิบดีมันช้ากว่าจะมาจากผู้ว่ามาถึงอธิบดีผมก็ใช้ให้อำนาจผู้ว่ายี่สิบสองจังหวัดโดยมอบอำนาจไปเลยอันนี้ก็คือหลักการตามหลัก มอบอำนาจเป็นหลักการไม่มอบเป็นรองงั้นเพื่อประโยชน์สาธารณะเราก็มองว่าเรื่องนี้เรามอบอำนาจให้ไปปีหนึ่ง ปกติมอบอำนาจเราสามารถกำหนดได้ว่าให้ไปปีหนึ่งให้ไปหกเดือนหรือมอบทั่วไปเรื่องนี้ก็มอบไปปีหนึ่งเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ก่อนนะครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับขณะนี้เองเราจะเห็นว่าเราก็พยายามผลักดันดังที่เรียนในกฎหมาย โดยใส่เข้าไปในกฎหมายปัจจุบัน ซึ่งการจะร่างกฎหมาย สถาบันพระปกเกล้าเราก็อยู่ภายใต้รัฐสภาก็ทราบดีว่ากฎหมายพระราชร่างพระราชบัญญัตินี้ยากมากนะครับที่จะ ที่จะไปเพิ่มไปเติมไปแก้ประจวบเหมาะกับกฎหมายประมงปัจจุบันเราโดน ไอ ยู ยู มาเมื่อปีห้าแปดเราแก้ปัญหาใบเหลืองมาเป็นใบเขียวได้แล้วก็พี่น้องชาวประมงเดือดร้อนเนื่องจากกฎหมายที่ ที่ใช้อยู่วันนี้เป็นพระราชกำหนดพระราชกำหนดคือกฎหมายที่ไม่ผ่านสภา สมัยนั้นเอง ยึดอำนาจ นะครับ และประมงเราก็ มีปัญหาเขาให้ใบเหลืองโดย อี ยู สหภาพยุโรปให้ใบเหลือง วิธีการแก้ประเทศไทยนอกจากแก้โดย โดยวิธีอื่นแล้วก็คือ ไปยกเลิกกฎหมายประมงออกพระราชกำหนดการประมงเลย เป็นยาแรงพอออกเป็นยาแรงเราผ่านมาสิบปีเราแก้ใบเหลืองมาเป็นใบเขียวแล้วแต่มันยังมี เขาเรียกซากของกฎหมายที่ที่มีผลกระทบในวงกว้างเช่นอัตราโทษปรับที่สูงการทำผิดเรือลำเดียว เรืออีกสิบลำขออนุญาตไม่ได้ด้วยซึ่งเป็นกฎหมายเหมาโหลที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเราเองก็ตั้งคณะศึกษาก็ขอเรียนคงไม่ได้มาบรรยายเรื่องนี้แต่ว่าเรียนให้ท่านว่าพระราชกำหนดเป็นกฎหมายอะไรถ้าเราเป็นนักปกครองเราก็ถือว่าเป็นอันตรายแต่ถ้าเป็นนักปกครองที่ใช้อำนาจนิยมก็จะชอบ เพราะว่ามีอำนาจในมือแต่ผมมองว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับเพราะว่ากฎหมายที่ดีมันต้องเป็นพระราชบัญญัติที่ต้องผ่านสภาไปสู่การพิจารณาเราก็เลยขอแก้แก้กฎหมายก็ขอเรียนท่านว่ากฎหมายก็เดินทางไปไกลแล้ว จนเรื่องหมอคางดำเพิ่งมามีวิกฤตเมื่อกฎหมายฉบับนั้นผ่านสภาวาระแรกไปแล้วซึ่งไม่มีหลักการในเรื่อง มาตรานี้อยู่ เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับไม่มีหลักการผมเองก็ได้นำเสนอต่อกรรมาธิการที่อยู่ระหว่างศึกษาที่รับหลักการอยู่ในวาระสองของสภาว่าเราพบปัญหานี้ถ้าไม่แก้ปัญหานี้แม้แต่เมื่อกี้ให้อำนาจไว้แล้วแต่เพื่อระบบนิเวศแต่ไม่บอกเลยว่าถ้าผู้ก่อให้เกิดผลกระทบแล้วเราจะทำอย่างไรกับเขาปัจจุบันกรมประมงต้องของบประมาณมากำจัดทีละสิบล้านห้าล้านไปขอการยางแห่งประเทศไทยทีละสิบสองล้านเพื่อมากำจัดปลาเพื่อไปทำน้ำหมักชีวภาพอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นเราก็เลยขอแก้ว่าในกรณีผู้ทำความผิดตามวรรคหนึ่งวรรคหนึ่งก็คือกฎหมายเมื่อกี้ที่ทำให้สัตว์น้ำเนี่ย หลุดรอดก็ดีหรือเอาไปปล่อยก็ดี ถ้าไปปล่อยหรือทำให้หลุดรอดลงในที่จับสัตว์น้ำคือแหล่งน้ำสาธารณะก็ดีในบ่อเอกชนที่เข้าไปจากแหล่งน้ำสาธารณะก็ดี ต้องระวังโทษจำคุกอันนี้ก็ว่าไปแต่ที่สำคัญคือ กรณีการทำผิดดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายต่อสัตว์น้ำและระบบนิเวศในที่จับสัตว์น้ำนั้นให้ผู้กระทำความผิดชดใช้ค่าใช้จ่ายในการกำจัดสัตว์น้ำนั้นแก่รัฐตามจำนวนที่รัฐได้ใช้จ่ายไป อันนี้คือเรื่องใหญ่ก็คือรัฐใช้เงินไปไม่ว่าจะไปกำจัดที่ผมพูดโน้นกี่ล้านต้องไปเรียกจากผู้ทำให้หลุดรอดทั้งเจตนาและไม่เจตนาและกรณีที่รัฐ ต้องไปชดเชยเยียวยาให้กับผู้ประกอบการหรือชาวประมงที่มีผลนะครับที่ทำให้เขาจับสัตว์น้ำได้ลดลงก็ดีหรือสัตว์น้ำเขาที่ผมบอกไปแย่งอาหารเขาก็ดีซึ่งเราต้องเก็บข้อมูลเนี่ย เราต้องให้ผู้ก่อ เป็นผู้ชดเชยฉะนั้นวันนี้ผู้นำเข้าวันนั้นไม่มีกฎหมายถึงผมบอกว่ารัฐทำอะไรไม่ได้ถ้ากฎหมายไม่ให้ประชาชนทำอะไรก็ได้ถ้ากฎหมายไม่ห้ามก็หลักก็อยู่ตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ผลักดันก็โชคดีว่ากฎหมายนี้ตอนนี้อยู่ในวาระสองของวุฒิสภาซึ่งจะเข้า พิจารณาวาระสองเรียงมาตราในวันที่ยี่สิบห้านี้นะครับแล้วก็ น่าจะต้องส่งถ้าผ่านเรียบร้อยก็ภายในวันที่หก มีนากฎหมายนี้ซึ่งเขียนไว้ว่าให้มีผลบังคับเมื่อลงราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปครับอันนี้ผมก็นำมาเล่าในเวลาอันอันสั้นนะครับครับมาตรการเจ็ดมาตรการที่กรมประมงไปขอครม.เพื่อที่จะดำเนินการก็มี หนึ่งเลยคือกำจัดเขาออกให้มากที่สุดขณะนี้เราจับไปแล้วก็สามล้าน กิโลกว่าๆนำเข้ามาวันนั้นแค่ สองพัน ตัวท่านคิดดูว่ามันเร็วขนาดไหน สองพัน ตัวนะแต่ว่าไม่รู้หลุดรอดหรืออะไรยังไงผมยังไม่ยืนยันเพราะเรากำลังขอข้อมูลจาก สถานทูตแล้วก็ชุมกับประเทศกาหน้านะครับเพื่อที่จะขอดูว่าชุดที่นำเข้ามากับชุดที่ระบาดในประเทศไทยเป็น ดี เอ็น เอ เดียวกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าการที่จะสวดทอนกลับเนี่ยในการบังคับใช้กฎหมายมันต้องเป็น ชุดเดียวกันที่จะพิสูจน์กันได้ครับอันนี้คือมาตรการที่ทำอย่างเข้มงวดและก็กำลังจะของบประมาณอีกสองร้อยล้าน นะครับเพื่อจะเร่งดำเนินการในเจ็ดมาตรการนี้แต่มาตรการที่ใช้เงินมากที่สุดก็คือมาตรการนี้ก็คือกำจัด นะครับโดยเอาจากบ่อไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากธรรมชาติไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีกิจกรรมเยอะมากนะครับที่ทำอันที่สองตอนนี้สถานการณ์ที่ทำนะครับนี่ประเทศพื้นที่ที่ระบาดทั้งหลายนะครับคงไม่ลงลึกนะครับอันอันมาตรการที่สองเราจะกำจัด โดยใช้ปลานักล่า ก็ขอเรียนว่า ปลากระพงก็ดีปลาอีกงปลากดเหลืองปลากรายก็แล้วแต่แหล่งน้ำเราก็ได้ปล่อยปลานักล่าเนื่องจากเรามีข้อมูลพบว่า ปลา หมอคางดำในธรรมชาติเนี่ยกรณีที่เขาออกลูกยังเล็กอยู่เนี่ยปลาเหล่านี้เป็นปลา กินเนื้อ ฉะนั้นเมื่อปล่อยไปในระบบก็จะกินเป็นอาหารทำไมเขาไม่ระบาดที่ปากน้ำบางปะกงทำไมเขาไม่ระบาดที่ปากทะเลสาบสงขลาเราก็พบว่าระบบห่วงโซ่อาหารในปากน้ำบางปะกงเนี่ยเรามีชั้นของปลาเรามีปลาดุกทะเลอยู่หน้าดินมีปลากระพงมีปลาอีกงซึ่งปลาเหล่านี้เป็นปลากินเนื้อฉะนั้น เมื่อหมอคางดำ จะเข้าไปในปากแม่น้ำบางปะกงเข้าไปไม่ได้เพราะระบบชั้นการควบคุมในระบบนิเวศ เขาควบคุมอยู่เขากินอยู่ทำไมแหล่งน้ำอื่นจึงบูมเพราะเขาแพร่เร็วแตกตัวเร็วไปคุมกินอาหารแย่งตัวอื่นตัวอื่นน้อยลงก็จะทำให้เขาบูมขึ้นนั่นลักษณะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเราเลย จะใช้ตัวนี้นะครับเป็นหลัก อันที่สามนำไปใช้ประโยชน์ก็เรียนแล้วนะครับเขาไม่ได้มีโทษอะไรเนื้อเขาก็กินเหมือนปลานิลเหมือนปลาทั่วไปเราก็สามารถนำไปใช้เป็นวัตถุดิบได้ ทำปลาป่นเนี่ยไปถึงสองล้านโลนะเป็นน้ำหมักชีวภาพคุณภาพดีมากนะครับชาวสวนยางนิยมและก็ต้นทุนต่ำกว่าเรื่องของต้นทุนน้ำหมักอื่นนะครับแล้วก็แปรรูปบริโภคหลากหลายทั้งปลาส้มทั้ง ปลาแดดเดียวนะครับ เป็นอาชีพนะครับที่ให้ทำแปรรูปน้ำพริกอะไรได้เยอะมากนะครับมูลค่าก็มีอยู่ เรื่องที่สี่อันนี้เราสำรวจนะครับมีแอปสามารถให้ประชาชนอยู่ตรงไหนพบตรงไหนนะครับก็ให้แจ้งเข้ามาในแอปของกรมประมงเพื่อที่จะ เร่งเข้าไปควบคุม และก็เรามีเขตกันชนต่างๆอันนี้กันชนเพื่อไม่ให้จากจันทร์ไม่ให้ไปตราดจากสงขลาเพื่อไม่ให้ไปปัตตานีเราก็มี buffer ตัวนี้อยู่นะครับเพื่อให้เขาอยู่ในแหล่งนี้นะครับ ครับถัดไปก็คือสร้างการตระหนักรู้นะครับและก็การมีส่วนร่วมในการกำจัดในเรื่องต่างๆเวลาจะออกกฎออกเกณฑ์ที่ปรับปรุงก็ต้องนำไป สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ อันที่หกอันนี้เป็นเรื่องสำคัญและก็กะว่าคงเวลาอีกไม่นานเรื่องนี้ก็น่าจะจบไป ด้วยดีเราเคยมีปัญหาเรื่องหอยเชอรี่ไหมครับทุกคนจำได้นะชาวนาต้องเร่งปราบนำสารเคมีเยอะแยะเลยแต่วันนี้หอยเชอรี่หมดเพราะคนเอาไปกิน แล้วก็ผมก็ตกใจเพิ่งไปนครพนม พบว่าเขานำหอยเชอรี่เข้าจากเขมรกับลาวร้อยกว่าตันต่อเดือนหัวลูกน้องเป็นหัวหน้าด่านมารายงานผมถามว่าเอามาทำอะไรเขาบอกเอามาทำส้มตำเอามาทำหอยย่างคนมีฐานะหน่อยทางใต้ทางระยองทางอันดามันก็กินหอยหวานหอยตุ๊กแกใช่ไหมแต่ทางพี่น้องชาวอีสาน ท่านอยู่ใกล้กับทางฝั่งนั้นก็เลยนำเข้า หอยเชอรี่จากลาวจากเขมร เดือนหนึ่งร้อยกว่าตันนะท่านนะแล้วก็กินอร่อยครับอันนี้ก็ถ้าเราใช้ประโยชน์ได้มันก็อยู่ที่กรมประมงต้องมาเพิ่มเราก็มีงานวิจัยในเรื่องนี้เราก็วิจัยจน ตั้งแต่กรกฎาจนปัจจุบันก็พบว่าเป้าหมายของเราคือจะทำหมันปลาตัวนี้ในแหล่งธรรมชาติ ในแหล่งธรรมชาติจะทำหมันหลักการก็คือทางวิทยาศาสตร์ปลาเนี่ยจะมีโครโมโซมเป็นสองเป็นสองชุดตัวผู้ตัวเมียผสมกันก็ออกลูกเป็นสองชุด นะครับแต่ถ้าเรานำไปผ่านกระบวนการทางพันธุกรรมโดยการช็อกโดยใช้อุณหภูมิก็ไปลองผิดลองถูกมาหลายเดือนจนพบว่าที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาไข่เขาที่ออกมานะครับในระยะ แปดสิบ นาทีเอาไข่เข้าไปผ่านการช็อกที่อุณหภูมิ ที่ว่าเนี่ยนะครับห้านาทีเขาจะแบ่งเซลล์ส่วนหนึ่งเนี่ยครับออกเป็นสี่ชุดหรือโครโมโซม สี่ เอ็น ท่านเอา สี่ เอ็น กับ สี่ เอ็น ในธรรมชาติตอนนี้เราได้ สี่ เอ็น มาแล้ว ยี่สิบ กลุ่มนะครับและผมเมื่อวันที่สี่ก็ได้มีโอกาสไปปล่อยปลา ปลา สี่ เอ็น ตัวแรกให้ไปผสมกับตัวเมียเพื่อจะทดลองว่าสัดส่วนการจับคู่ตัว สี่ เอ็น กับตัวเมีย สอง เอ็น เนี่ย ตัวผู้เท่าไหร่กับตัวเมียเท่าไหร่และจะออกลูกเท่าไหร่ฉะนั้นลูกของเขาโดยหลักในพันธุกรรมเขาจะออกมาเป็น สาม เอ็น ก็คือเป็นหมัน ฉะนั้นตัวที่เป็น สี่ เอ็น ขนาดนี้นะครับเราก็ได้มาแล้ว ยี่สิบ กลุ่ม ซึ่งทางพันธุศาสตร์ก็คงจะมีประโยชน์ แล้วก็จะเร่งดำเนินการเรื่องนี้กะว่าประมาณสักไม่เกินปีกว่าๆเราจะมีลูกปลา สี่ เอ็น อยู่หลักล้านตัว และพร้อมจะปล่อย สี่ เอ็น ขยายไปใน สิบเก้า จังหวัดที่แพร่ระบาดขณะนี้ลดเหลือ สิบหก จังหวัดนะครับเพื่อที่จะปล่อยไปทำปลาหมันในธรรมชาติแต่ปลาที่ปล่อยก็จะเป็นตัวผู้จะไม่ปล่อยตัวเมียเพราะถ้าปล่อยตัวเมียก็จะทำให้ ตัวผู้ สี่ เอ็น ของเราไปผสมกับเมีย สี่ เอ็น เดี๋ยว สี่ เอ็น จะมากเกินไปอีกจะเป็นปัญหาใหม่แต่ทั้งหมดนี้ต้องมาเล่าก่อนว่าเราต้องพิสูจน์ได้ชัดก่อนในที่จะส่งได้ครับสุดท้าย ก็หวังว่าในมาตรการที่เจ็ดคือการฟื้นฟูระบบนิเวศเราเองได้มีข้อมูลชุดปฏิบัติเก็บไว้ทุกแหล่งน้ำว่าก่อนก่อนจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ยประชากรปลาในกลุ่มนั้นเป็นยังไงเช่นทะเลสาบสงขลาเช่นอ่าวคุ้งกระเบนหรือทุกที่ในปากแม่น้ำในระบบนิเวศเขามีปลาอะไรอยู่เราจะกลับไปฟื้นฟูผลิตพันธุ์ปลาเหล่านั้นปล่อยกลับไปสู่สภาพเดิมโดยปีหกเก้าเนี่ยครับเราก็มีแผนที่จะปล่อยสัตว์น้ำเหล่านี้เพื่อจะนำความอุดมสมบูรณ์กลับมาสู่แหล่งน้ำนั้นๆก็จะทำให้การแก้ปัญหานี้ครับก็ขอบคุณนะครับที่สถาบันให้กรมประมงได้มีโอกาสมาเล่าสู่กันฟังก็ยินดีจะรับฟังข้อเสนอแนะก็ยังมี สิ่งที่ต้องทำอีกเยอะในเรื่องนี้นะครับก็ยินดีที่จะให้นักศึกษาทั้ง ร้อยกว่าคนนะครับที่เข้ามา มีข้อเสนอแนะและก็รับฟังเพื่อจะแก้ปัญหาปัญหานี้ไม่ได้เป็นปัญหา ของกรมอย่างเดียวแล้วมันเป็นวาระแห่งชาติฉะนั้นทุกส่วนต้องเข้ามา ช่วยกันต้องเข้ามาช่วยกัน นะครับส่วนผู้ใดก่อผู้ใดทำเราก็ไปหากันทางหลักขณะนี้ ก็มีฟ้องอยู่ที่ศาลปกครอง ศาลปกครอง สองเรื่อง ฟ้องรัฐสิบแปด สิบแปดองค์กรที่ มองว่าทำให้ปัญหานี้เกิดและก็ฟ้อง ฟ้องแพ่งอีกด้วยและก็ร้องปปช ด้วยก็ก็รับทุกทางนะครับรับทุกทางแต่เราถือว่า ปัญหาเหล่านี้ก็ต้องร่วมร่วมกันแก้ซึ่ง ในทางคดีก็ว่ากันไปแต่ในทางพัฒนาก็ว่ากันไปครับก็ขอบคุณสถาบันทุกท่านขอบคุณนักเรียนนักศึกษาปรมยี่สิบสี่ที่ให้โอกาสกรมประมงได้มาเล่าสิ่งเหล่านี้และขอบคุณที่ท่านได้สนใจในหัวข้อปัญหาสาธารณะเหล่านี้เพื่อจะ มีอะไรจะให้กรมประมงแก้ก็ยินดีที่จะรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ